สวัสดีค่ะ พบ Laili shop นะคะ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ ทุกๆวันนะคะ มาพบกับ Laili shop นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ กางเกงปาเต๊ะนะคะ กางเกงปาเต๊ะแบบยาวนะคะ เอวของกางเกงนะคะ ยืดได้ประมาณ40 กว่านิ้วนะคะ ยืดได้นะคะ เป็นเอวยางนะคะ มีเชือกผูกด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ มีกระเป๋านะคะ ด้านข้างมีกระเป๋านะคะ ความยาวของกางเกงนะคะ อยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ เดี๋ยวลีจะโชว์สีให้ดูทีละสีนะคะ กางเกงปาเต๊ะนะคะ นำผ้าปาเต๊ะมาเย็บเป็นกางเกงนะคะ แปรรูป อันนี้สีน้ำเงินนะคะ ออกสีน้ำเงินนะคะ ให้ดูชัดๆลายผ้านะคะ ด้านข้างจะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าด้านข้างนะคะ สวมใส่สบายนะคะ ผ้าไม่หยาบนะคะ ผ้าดีนะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ เอวยางนะคะ มีเชือกด้วยนะคะ อันนี้คือสีน้ำเงินนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วงสวยนะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกสวยนะคะ ดอกสดนะคะ สีม่วง สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทมาหา Laili ได้นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงน้ำเงินนะคะ ดอกแดงนะคะ สวยนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงออกชมพูนะคะ อันนี้เป็นลายอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นลายเหมือนลายผ้าสโลงผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ เพราะเรานำมาตัดเป็นกางเกงนะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ เอวอยู่ยืดได้ถึง 40 นิ้วนะคะ มีกระเป๋าด้านข้าง อันนี้นะคะ มีกระเป๋าสองด้านเลยนะคะ กระเป๋าสองด้านเลย ลักษณะผ้านี้นะคะ ผ้านุ่มนะคะ ใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียว สีน้ำตาลอิฐนะคะ สีน้ำตาลอิฐผสมม่วงนิดๆ สวยทุกสีนะคะ อันนี้ออกน้ำตาลเหลืองๆนะคะ น้ำตาลเหลืองๆนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชท Laili นะคะ 0826451301 นะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ อันนี้เรานำผ้าสโลงของผู้ชายเรามาตัดเย็บเป็นกางเกงนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ราคาตัวละ 170 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจสีไหนแบบไหนนะคะ ทักแชท Laili นะคะ 0826451301 นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ